สวัสดีครับพี่น้องครับไม่รู้ว่า ใครนะครับมาแต่เช้าเลยพี่น้องครับ โอ้โทรหาแต่เช้า ผมกำลัง นอน นะครับสบายสบาย อ่ะ เสียงนกจากที่ไหนมา ไงนี่ครับ ฮะ เอ้า เอ้า
มีของมาส่งครับ
เฮ้ย โอ้โหครับเอ้า <laughs> มายังไงอีกเอ้าเอาเจเบสครับผมสวัสดีครับเอาโอ้มายังไงนี่ ฮะ
นี่ข่าวว่านกบ้านนี่มีที่เด็ดที่ยังก็สิมาหาเอาไปตัวไปต่อต่อ
<laughs> พี่น้องครับผม อ่าไม่คือไม่ต้องเข้าบ้านหรอกนะถ้าอย่างนี้นะ
ปีนก็ได้หัวสำเนียงเอาผมไปอยู่ดอก
<laughs> เออ โอ้โหมาถึงตอนไหนนี่เซียน
ตีสี่ครับ
ตีสี่เอามามามาโอ
สิไป้
พี่น้องครับ
ไปไปต้อนนกเลยเลยมัน
ฮะ
ไปต้อนนกได้มั้ย
ได้นอนได้ยังนี่
บัวแล้วไปหานอนอยู่ป่าพุ่นละ
เอาเดี๋ยวนกต่อมาไหม
มันจังเงียบดี นี่เด้นกผม
ไหน
นี่
ตัว <laughs> แลบลิ้นอีกแล้วครับผมยังไม่ลืม <laughs> เอาเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เดี๋ยวสุยาก่อนนะครับ
โอ้ นั่งรถอะไรมาเมาอะไรเมาเครื่องบินนะ
ผมมัน
<laughs>
เอียงกว่า
เออ
ไอ้ที่มันมีปีกถึงๆไง
เออ
ฮอลคอปเตอร์ฮอฮอฮอฮีฮอฮีฮอ
มันคืออะไรฮอลคอปเตอร์เดี๋ยวมันคืออะไรเออ โอเค
อะไรนะแฮร์รี่พอตเตอร์
เออ แล้วเป็นคารวะอาจารย์ใหญ่ยัง
บอบอบอไปดักสำนักนั่น
<laughs> เอาสำนักนู่นเนี่ยนกเยอะนะสำนักนั้นนะเออมีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลย
ซื้อเอาจากตัวอยู่
<laughs> เออมีแต่เก่งๆนกเก่งๆทั้งนั้นเลยอยู่นั่นนะ
เขาแลกเอาก็ได้หรอก
<laughs> เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา มีจุดประสงค์อะไรวันนี้มาเยี่ยมไม่ใช่ใช่ไหมมาเยี่ยมมาเล่น
มาเยี่ยมมาเยี่ยมใครสิครับมาเยี่ยมใครสิมาเยี่ยมใครสิ
ฮะ มาเยี่ยมค่าย
ครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำไมทางนั้น ฮะ อะไร ไปดูอะไร ฮะ ไปดูอะไร
ไอ้ข้อแม่โอ้ย
ฮะ
ไอ้ข้อผู้หายแท้ เสียงเพิ่นน่ะนะ
<laughs> เออ นะครับเซนเมตรยังไม่เคยเห็นลายคอมันแตกวันนี้เจ้าสระบุรีเอาทำไมเดินไปดูเจ้าสระบุรีก่อนเจ้าสระบุรีก่อน
โอ้ยเสียงมันเสียงมันได้ใจผมอยู่เสียงมันแต่ว่าไล่ข้อแม่โอ้
ฮะ เออ
ผมว่ามันหมอดเจาะเว้ย
<laughs> เออ เอาแล้วมาอยู่หยุดอะไรตรงนี้ทีนี้
ไปห้องไปเยี่ยมกันเสีย
ฮะ
เยี่ยมกันเยี่ยมกัน
เดี๋ยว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 อะไรนี่
เสียวไป
ไหนว่าเอานกต่อมาด้วย
บอกเอามานี่เอาตัวนี้ล่ะนี่ไปต่อเลยมือนี่
ฮะ ตัวไหน
ซื้อซื้อนี่ละตัวซื้อเราไปต่อรถนี่
รู้ไหมว่าตัวไหนนี่นกต่อได้เมื่อวานนั่นนี่
เออเอาตัวนี้ละ
เอา เอาแล้วพี่น้องครับ เออ
ยืนร่วมกันเท่าเสีย
เออนะ แล้วสรุปแล้วจะเอายังไงดี เจ้าเหรือตัวนี้
เจ้าตัวนี้
พี่น้องครับ
พ่อผ่านแล้วเนาะ
เจ้าซุ่มผมครับพี่น้องครับ มาแล้วมาเห็น อ่าไม่ ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนกรงแล้ว อ่า
อย่าสั่นอย่าสั่นอุ้ยหนาวเดือนห้าด้วย มึงไม่มึงหยาดนะมึงหนาวเดือนห้า
<laughs> โอ้ พี่น้องครับผมมาเห็นของดีผมหมดแล้วครับ อ่า เจ้าออกเลยแล้ววันนี้เซียน
ว้ายเอาไปได้แล้วมื้อนี่จับเฉลยแล้วนี่
ฮะ
จับเฉลยได้แล้วลูกนี่
อ่าเพราะว่ามัน เพิ่งออกครั้งเดียว ถือว่าเป็นนกใหม่เจ้าไว้นี่หรือว่าจะไปเล่นนู่นด้วยหรือยังไง
เอาเอาไว้ให้หน้าตัว เราบ่มีนกตัวหรือตัวเรา
เอาแล้วเจ้านั่นไปไหนเจ้าไอ้อะไรนะเจ้าไอ้เจ้าคาแคร์
เรียบร้อยดีเป็นสิวเป็นสิวครับ
เป็นอะไร เอา
เป็นสิวตายสองแล้วนะ
อยู่กับแกเนี่ย
แมน เราออกไปหน้าแม่
หมายหมายถึงว่าให้กินขาดอาหารเลยหรือว่ายังไง
เพิ่นเอาหัวอาหารไก่น้อยผสมน้ำแม่อาจารย์แล้วก็มันก็สิเป็น ขันย่ำยุ่งหลายๆเนี่ยมันก็ดังไฟให้คุ้ยไหม มันก็สิถือควันไฟแน่นกบ่ค่อยได้ออกแดดแน่อย่างนั้นสินะผมว่านะ
เออหมายถึงว่า เกิดจากคิดว่าน่าคือเซียนไม่คิดว่าน่าจะเกิดจาก ควันไฟด้วยมีส่วนแล้วก็ อะไรนะไอ
อาหาร
อาหารไก่น้อยนี่ใช่ไหมอาหารลูกไก่นี่
แม่นครับ แม่น ผมคิดว่านะ
แล้วอย่าลืมว่าควันไฟที่ใช้แบบไล่ยุงวัวควายไม่ใช่ธรรมดาควันต้องเยอะ
อู้ยอาจารย์ขนาดเขาตาเขาน้ำตาไหลอ่ะ
อืม เนาะอันนี้ก็ อ่าเซียนรุ่นเก่าก็เคยพูดอยู่แต่ว่ามันจะจะจริงหรือไม่จริงแต่ว่ามันก็จะมีส่วนนั่นแหละเนาะ
มีส่วนผมว่ามีส่วนเลยล่ะ
อ่า นกดีๆมันอยู่ป่ามันมันก็ไม่มันก็ไม่เจอทีหรอกควันไฟนะ
แม่นครับก็ที่ว่าจังซั่นนะมันมันเป็นตัวเดียวแม่อาจารย์
อ่า อ่า
มันเป็นบักอ่างบักข้าแค่นบ่แล้วก็บักไงบักแต่ว่าบักไงรอดมา แต่ว่า
โอ้เป็นสิวสามตัวเลยเหรอเซียน
รอดมา เป็นสิวรอบเดียวกันในสามตัวแต่ว่ารอบแรกอะตัวริ้วน่ะปล่อยไปแล้วมันรักษาบ่หายเลย
โอ้ เออก็เลย
มันเป็นสี่ตัวแล้ว
ปล่อยทิ้งไปเลย
แม่น
ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง
ครับเอาเอามันไปนครสวรรค์ไป
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มัดทำไมนี่มัดทำไมนี่หมายถึงว่ามัดทำไมนี่ทำไมไม่เอาขึ้น
เอา เดี๋ยวสิเอาลงเฮียนบ่ให้เอาขึ้นบ่ให้ไปเห็นบ่ให้คนเห็นห่วย
โอ้ นะครับเจ้าซุ่มผมนะครับดูครับผม เล็งไว้ตั้งนานแล้ว
เจ้าของนี่เจ้าของ มาจะซุ่มผมอหย่างจะซุ่มผมพี่ แม่นะ
เออ
มื่อนี้พาไปจับเฉลยครูบา
เดี๋ยวฟังเสียงก่อนไหมล่ะ
บ่ฟังได้ยินแล้ว
ฮะ
มันขัดหลายขึ้นมันก็สิได้เสียเงินหลายขึ้นตัวแต่ก็ไปฟังเฮ็ดหยัง
เอา โอ้ยเซียนใหญ่ นะครับจ้องไม่ขาดสาย นะเป็นไงดูตัวก่อนเป็นไงพอพอได้ไหมเอาลองดูวิชาที่ไปเรียนมากับพ่อบัตร
อันนี้เด้อเซียนเท่เด้อ
อ่าฮะ
อันอยากได้ก็ไปซื้อน้ำผมรถ ห้าพันนั่นเอารถรถซ้ำทุนละ
เออ นะครับนกตัวนี้คือ
เสียนสวเต็มเอิงมือเกือกเว้ยสนับปีกันแน่นดีเว้ย
ครับ ให้ดูตัวก่อนที่ จะย้ายค่ายพี่น้องครับโอ้ยด้วยความจำใจ ครับ
เสือก็เสมันคนใส่เสือกักเสือเกาะมันตัวนี้
เออ วันนี้จะขอออกไปแล้วอย่าขันนะครับอย่าขันนะจะได้ไม่ได้นั่น ห้ามขัน
มันอดบ่ได้ดอกคันข้างนกคักปานเนี่ย
<laughs> ห้ามขันนะลูกนะจะได้กลับมาอยู่กับที่นี่ไม่ต้องขัน
เฮ้ยบ่ขันก็บ่ได้อยู่ดอก
ฮะ
บ่ขันก็บ่ได้กลับขึ้นมาได้ไปหรอ
<laughs> นกตัวนี้พูดง่ายว่าขาดแต่อ่าง นะครับถ้ามีอ่างเนี่ยก็คือ ครบ
บ่นกอ่างมีแล้วแหม
ฮะ
นกอ่างมีแล้ว
โอ้อยากได้แบบคารม
อืมอ่างเจ็ดอ่างแปดพุ่นเนาะ
เอออยากได้คารมไปเลี้ยง
เออ ผมมากันคู่นะมันคู่นัวๆดีคู่คู่คู่หลักๆดีแล้วก็เรียกมวนมันบ่ล่ะ
อืม ครับ ครบนะครับขัดหมุนครบเจ้าพุทโธโกโก้เลย
อืมให้มันคนกับโตโน่พาคินนะอาจารย์
เพราะว่าเจ้าของเขาเพิ่งเพาะได้ประมาณนั้น <laughs> เขาเพิ่งเพาะใหม่ๆเขาเพิ่งเพาะออกมาได้
อ๋อเขาเพิ่งหัดเพาะอ๋อ
เออเพิ่งเพาะเด็กชุดแรกของเขา
อ๋อชุดแรกในชุดแรกก็ทำนี่ก็พอใจละ
<laughs> อ่ะเอาไม่เปลี่ยนใจเนี่ยนะ
บ่บ่บ่
เออ ลูกเพาะสรุปแล้วเอาเฉลยให้เป็นลูกเพาะ
บ่บ่บ่เอาเลขบัญชีมาเร็วๆ
โอ้โหเสียจากประเทืองปทุมนะครับผมเสียนวะนะครับเสียเม็ดนวะนะครับ
ไปทางไหนเนาะครับมื้อนี้ เช่น
อ่าไม่ธรรมดาดูการแต่งตัวนะครับเป็น
เวียบโทรมาถาม เวียบเวียบโทรมาถามไปทางไหนเนาะ
เซนเวียบเหรอโอ้นะครับวัยรุ่นฮิปปี้นะครับสมัยก่อนนะครับก็ยังเหมือนเดิม ครับ โอ้ยังทำใจยากครับพี่น้องครับตอนนี้ นะมีคนมาขอแบ่ง นะครับ เออ อะไรนี่ทำอะไร
ตอบเช่นเวียบอยู่ครับ
เอ๊ะจะโอนอยู่เหรอ
โอนโอน
สองหมื่นไป
เอาโอนให้สามหมื่นห้าได้คันเด้อ
โอ้ยพี่น้องครับ
เอาสามร้อยสามร้อยนะค่าตัวค่าตัวสามร้อย
ฮะ ใจยากนะครับผม นะนกกาว่าจะเอาไว้เล่นครับนกตัวนี้ อ่าพูดง่ายๆว่าอ่าคารมนี่ เหมือนเจ้าสองแต่ว่าอาจจะไม่เร็วอาจจะไม่จัดเท่าเจ้าสองนะครับนกตัวนี้แต่ว่าไม่แน่นะเพราะว่าผมยังไม่ได้ออกเวลามันจัดจัดนี่ ผมยังไม่มั่นใจว่ามันจะ เร็วเหมือนเจ้าสองไหมแต่ว่าคารมอะไรครบเหมือนกันหมดเลย นะครับ นะ โอ้โหคือตั้งชื่อเป็นเจ้าสองสองก็ได้นะครับตัวนี้แต่ว่ามันจะไม่เร็วเท่า แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องรอให้มันจัดเจนเจนจัดก่อนนะครับ เฮ้ย ตัวใหม่ไม่ได้เลยเอาตัวตอบที่ได้เมื่อวานเอาไหม
เอาไปยัง
เราจะเอานกเอี้ยง
เอาไปยังเนาะ
<laughs> คิดดูครับพี่น้องครับเซียนเรานี่คือ ไปต่อนกวันหนึ่งได้เป็นห้าหกตัวนะครับผมมา หาเอานกที่แบบว่าคนเดือนละตัว เดือนละตัวก็ยังมาแย่งเอานกนะครับโอ้ยตายตายตายแบบนี้เออ
ตัวได้ตัวได้ส่งมาให้เอาบ่ล่ะ
ฮะ
ตัวได้ส่งมาให้เอาบ่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเล่นนกแถวบ้านดีกว่า นะครับโอ้ย
โอ้อาจารย์นกตัวนี้งามนี่เนาะ
ฮะ
งามงาม นกผมอ่ะ โอ้อาจารย์ นี่มันบอกว่า
อะไร
มันขนขนเอิกมันสิคล้ายๆกับพญาสองบ่
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้ไม่ไม่ใช่ตัวนั้นเต็มเลยตัวนั้น อันนี้เป็นปกติธรรมดา เออมันเป็นลูกผสมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
อ่าสมกับสมเลยผมมักแต่ลูกเพาะนี่แหละ
<laughs> พูดยังไงก็ไม่ฟังนะครับพี่น้องครับคอกแรกของเขานี่เฉลยเลย
อืมเออคอกแรกได้สำนีก็ถือว่าโอเคผ่านแล้ว
<laughs>
คันลูกเก้าหามันก็อาจสิเร็วกว่านี้อย่างน้อยอันนี้อาจสิเป็นลูกเก้าเก้า
ลูกเก้าเก้าจุดเก้าเก้า
อืม
เออแล้วอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งไปไหนคนยังไม่เต็ม
อืมคนยังไม่เต็ม
<laughs> ถ้าคนเต็มเรียบร้อยจะไปเออ หาอะไรอีก
ว้าบ่ได้หาอีหยังดอก
นะ เออดูอะไรดูดิเอาตัวอื่นเอาตัวอื่นตัวเอาตัวต่อได้เมื่อวานนี่ นะ
เอาสิไปเอา บ่ตัวนี้ก็ได้
ตัวไหนอีก หืม
ทางผีมีตัวเดียวเนี่ย
<laughs> เอาเอาโอเคมันจะไปเยอะกว่านี้ เอาเอาตัวนี้เนาะ โอ้นี่นะครับลูกน้องมามันขัดไม่ได้ นะครับก็ สรุปแล้วไม่เอา
ห่วย ได้ห่อผ้าหักปานนี้แล้วไหมค่าเปิดผ้านี่เสียครึ่งนึงพุ่นนี่
โอ้เอาโอเคครับพี่น้องครับออกนะวันนี้นะ
ออกเลยแล้วนี่
เอาออกเลย
ออกเลยแล้วนี่ ลบสามก็ลบสามเถอะเว้ย
อ่า
ออกกันตัวหน่อยไปออก มีหมูไปแม่นั่นกันเด้อ้
โอ ยครับเสียดายเสียดาย นะครับนก ความหวังนะครับว่าจะปั้นทำให้มัน นั่นนะครับคารมมันก็น่าจะใช้ได้นั่นแหละนะครับ ช้าเร็วไม่เป็นไรนะครับ ขอให้มันมีคารมขัดหนุนนะครับเป็นพอนะครับนกมันจะได้ฟังแบบเพราะ
เฮ้ยดินแห้งๆกว่านั้นเนี่ยมันจะได้ซื้อถึกๆลงโอ้ยอหย่างของมึงเนี่ย
เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกับพวกเราอยู่ป่านะครับสักหน่อยก็คงจะได้ออกป่ากัน นะครับผม เพราะเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ไอ้พูดง่ายๆว่าลูกน้องมาเนี่ยผมแบบ ไปไม่เป็นแล้วครับตอนนี้พูดผิดพูดถูกแล้วครับตอนนี้ <laughs> พูดไม่พูดไม่ออกแล้วครับผม เพราะเช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็เป็นกำลังใจแล้วก็พูดทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยครับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืม นะครับกดติดตามกดกระดิ่งมาทราบข้อมูลก็ได้เอายังไม่โอนเงินนะนี่
ห่วย
นะยังไม่โอนเงินนะนี่
ส่งชมผลงานก่อนแล้วเนาะ
ว้ายมีการชมผลงานอีกนะครับผมถ้าชมผลงานแล้วถ้ามันทำดีมันไม่ธรรมดาแล้วมันขึ้น
โอ้ยมันขึ้นก็เป็นบังไฟเลยว่ะจวดจวด
ขัดละร้อยนะเซียน เออขัดละร้อยนะนับเลยขัดละร้อยเออ
มึงหาปิดเปิดดูเลยนกผู้อื่นน่ะ โอ้ย
เอาครับผมจะเป็นครับผมสวัสดีครับเจอกันอยู่ป่าครับผม
สวัสดีครับ